นี่ยังอันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมา ระบายสีนะครับ แป๊บนึงครับ วันนี้ผมไปแอบดูอะไรมานะครับ ก็เลยแบบ ดูดูไม่ได้ครับ ไปผมจะเขียนชื่อนะครับ อันนี้ชื่อผมเก่าครับ อันนี้ชื่อผมเก่าจริง ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว อะไรเนี่ย โอเคครับ มันลบกัน อันนี้ผมทำแบบใหม่ครับ ซ้าย คิดแต่งจริงๆ ผมทำเสียงผู้ชายได้ครับ นิดนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเขียนชื่อก่อน ผมไปส่งช่อง ติ๊กต็อก คนอื่นมาก็เลยอยากทำบ้าง แต่ที่จริงแล้วผมทำได้ครับ เสร็จแล้วครับ